บาร์คู่อันละเท่าไหร่คะ บาร์ต่ำมีขายไหมครับ อุปกรณ์พี่ซื้อที่ไหนครับ สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดียวพกพาวันนี้ผมวินบาระยองนะครับ จะมาตอบคำถามโพสต์นี่เลย ตอบขายของทีเดียว3โพสต์เลย แล้ววันนี้นะผมจะขายธรรมดาไม่ได้นะ วันนี้ผมจะฝึกท่ายาก แล้วก็พูดตาม step เลย มันจะมีท่าหกสูงวิดพื้น ท่า full planche ขนานพื้นขาลอย และอีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่า front lever และ back lever คือทำไปด้วยแล้วก็พูดขายของไปด้วย แล้วมาเริ่มมาเลย บาร์ต่ำมีขายเหมือนกันทักได้ที่เพจบาร์คู่บาร์เดียวพกพาเลย เดี๋ยวเราเริ่มจากหกสูงก่อน โชว์ให้ดู
Yes!
เตรียมตัวเริ่ม บาร์คู่ราคาเริ่มต้น 1,600 บาร์คู่ราคาเริ่มต้น 1,850 บาท แถมฟรีตารางออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้น ไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึก ถ้าสนใจทักได้ที่เพจบาร์คู่บาร์เดียวพกพา ทักมาเลยนะ <laughs> ลิ้นโคตรพันนะทุกคน เดี๋ยวจะพูดแบบเมื่อกี้แหละ ต่อไปเป็นท่า full planche ขนานพื้นขาลอย <laughs> ทุกคนฟังรู้เรื่องวะน่ะ ผมนี่โคตรใช้สมาธิโคตรเยอะเลย ขนานพื้นขาลอยนี่โคตรยากบอกเลย ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวก้างขา บาร์คู่ราคาเริ่มต้น 1,850 บาท แถมฟรีตารางออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้นไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึก สนใจทัก inbox เพจบาร์คู่เดียวพกพา <laughs> เป็นไงทุกคน เหลืออีกเซตหนึ่งเดี๋ยวโชว์เลยอีกเซต ผมขอใช้แมกนีเซียมช่วยขี้เกียจบีบบาร์แล้วไม่ไหวเหนื่อย เต็มตัว บาร์คู่ราคาเริ่มต้น 1,850 บาท แถมฟรีตารางออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้นไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึก สนใจทัก inbox มาที่เพจบาร์คู่เดียวพกพา inbox เพจ Facebook นะ สนใจทักมาด้วย บาร์คู่ตำก็มีขาย <laughs> โอเค รู้เรื่อง ฝากไปสนับสนุนกันด้วย ขอบคุณครับ
คุณสามารถดูคลิปรวมพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อฝึกท่าโหดตอบคำถามสถิติเอาเพียงแค่กด playlist ใต้คลิปนี้ ถ้าคุณสนใจบาร์คู่แถมฟรีคู่มือการออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึกกดลิงก์ใต้โปรไฟล์พร้อมทัก inbox สั่งของได้ที่เพจบาร์คู่เดี่ยวพกพาขอบคุณครับ